ว่ากันเรื่องวันเด็กฮะคือตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้มีความรู้สึกอะไรกับ วันเด็กสักเท่าไหร่ ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าที่บ้านนะฮะตอนสมัยผมเด็กๆนะบ้านผมอยู่รังสิตข้างๆตลาดสี่มุมเมืองอ่ะผมอยู่โซนนั้นเท่าที่ผมจำได้นะคือผมจำได้ว่าป้ากับแม่ผมเนี่ยพาผมไปวันเด็ก ครั้งหนึ่งมีครั้งเดียวที่ผมจำได้ตอนนั้นน่าจะประมาณประถมนะครับประถมน่าจะประถมปลายแล้วด้วยนะป.4 ป.5 ป.6 ช่วงนี้แหละด้วยความที่บ้านผมอยู่ย่านรังสิตนะถ้าใครเคยผ่านไปแถวแถวรังสิตหรือว่าผ่านจากดอนเมืองมาหรือมาจากทางสะพานใหม่ก็ได้ก็จะรู้ว่าในช่วงก่อนที่จะมาถึงโซนบ้านผมเนี่ยซึ่งก็คือช่วงตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นย่านของทหารอากาศนะฮะเพราะฉะนั้นตรงโซนทอเนี่ยเขาก็จะเปิดมีกิจกรรมอะไรให้เด็กเข้าไปซึ่งเด็กๆในย่านทอเองก็เยอะอยู่แล้วพอสมควรนะซึ่งทุกวันเด็กเนี่ยของทุกปีทุกวันเด็กฮะยังไงก็ต้องได้ยินเสียงเครื่องบินคือ ยิ่งพอเราแก่ๆขึ้นมานะพอเราโตๆแล้วเนี่ยบางทีคืนวันศุกร์อะนึกสภาพสิฮะเมาแฟลตมาเลย <laughs> เข้านอนตอนตี 3ตี 2ตี 3อย่างเงี้ย 7 โมงเช้ามาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเครื่องรุ่นอะไรบ้างนะครับบินกันให้ว่อนเลย มันก็จะปลุกผมขึ้นมาคือในตอนเราเด็กๆเนี่ยเด็กๆแบบเด็กนักเรียนประถมมัธยมต้นเนี่ยมันก็ยังพอทำเนาว่าเฮ้ยวันเด็กมาแล้วเว้ยวันเด็กวันเด็กแต่พอเรานะ เริ่มเป็นวัยทำงานแบบมีสังสรรค์คืนวันศุกร์แล้วเช้าวันเด็กเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากจริงๆฮะ นะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีประสบการณ์เดียวกันนะครับกับเช้าวันเด็กอ่ะว่ากันต่อทีนี้พอมันถึงวันเด็กคือตัวผมเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่ละไปที่ที่แบบคนเยอะๆเด็กเยอะๆอะไรอย่างนี้ปีนั้นฮะคือป้ากับแม่เขาคงตั้งใจมากแบบเฮ้ยฉันจะต้องให้ลูกชายฉันได้มีประสบการณ์วันเด็กสักครั้งในชีวิตตอนนั้นก็ที่บ้านก็มีรถยนต์เก่าๆอยู่คันหนึ่งนะฮะยี่ห้อดัตสันรู้จักว่าดัตสันเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นรถกระบะซะเยอะฮะแต่ว่าป้าผมมีเป็นรถเก๋งรุ่นโบราณโบราณเลยนะแบบ ไม่มีแอร์แล้วก็เราจะเอาลมจากกระจกหูช้างนะฮะ นึกออกไหมคือรถเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไงคือเมื่อก่อนไอ้กระจกข้างเนี่ยมันจะแบบทรงเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ย มันจะเป็นอีกร่องหนึ่งเป็นหูช้างมันจะเป็นกระจกที่พับได้ถ้าเราพัดแล้วให้มันกระจกมันเอียงเป็นช่องลมเข้ามาหาเราเวลาขับรถไปลมมันก็จะพุ่งเข้าหาเรานะครับอันนี้คือรถรุ่นโบราณที่มันไม่มีแอร์เราก็นั่งรถดัตสันสีดำคันนี้ไปกันน้องชายสองคนผมนี่ยังค่อนข้างเล็กมากอะฮะประมาณแบบ2 ขวบ3 ขวบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะนั่งอยู่เบาะหลัง กับแม่ผมชอบนั่งหน้าผมก็จะนั่งอยู่ข้างป๊าป๊าก็ขับไปแม่กับน้องก็นั่งอยู่ข้างหลังก็ขับออกจากบ้านตอนนั้นถนนวิภาวดีช่วงหน้าบ้านผมนะมันจะเรียกวิภาวดีหรือพหลโยธินก็แล้วแต่ละมันก็ยังไม่ได้ดีขนาดทุกวันนี้นะฮะทุกวันนี้มันคือฝั่งละ5เลนรวมกัน2ฝั่งก็10เลนแต่เมื่อก่อนมันยังแบบ2เลนอะแล้วเป็นเกาะกลางถนนยังไม่มีโทเวย์ไม่มีอะไรเราก็ขับไปโอ้ยคือร้อนก็ร้อนนะแต่มันยังไม่ร้อนเท่าทุกวันนี้หรอกออกไปแล้วก็ยูเทิร์นซึ่งก็ยังไม่ใช่ไปยูเทิร์นตรงใต้สะพานรังสิตด้วยก็ยูเทิร์นกลางเกาะกลางถนนเนี่ยแหละก็ร้อนๆแล้วตอนนั้นก็ทำถนนอยู่ฝุ่นก็คลุ้งๆมาเลี้ยวไปปื๊ดเดี๋ยวก็ขับผ่านไปทางออกไปวิ่งเส้นพหลโยธินเพื่อจะขึ้นไปทางที่จะไปสะพานใหม่นะฮะไปปุ๊บตอนนั้นจำได้ว่าเขาจัดงานกันที่แถวๆตรงโซนฤทธิยะโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยอ่ะแถวๆน่ะตรงนั้นอ่ะมันจะมีสโมสรทหารอากาศอยู่ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้แล้วขอโทษฮะอ๋อแถวๆผมนึกชื่อออกแล้วหอประชุมการตรัสแถวๆนั้นแถวๆตรงนั้นแล้วแบบถนนมันก็ยังไม่ดีเหมือนทุกวันนี้เนาะมันตรงนั้นตรงโซนพวกกม.27เลยนี่มันก็ยังเป็นแบบถนน2เลน2เลน2ฝั่ง4เลนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีเกาะกลางด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ขับไปปุ๊บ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 ลมมันเข้าโอ้แล้วมันก็เป็นลมแบบลมร้อนๆนะคุณฟาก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 เข้ามาคือพอพ้นในตรงโค้งที่จะตัดไปสายไหมอ่ะ ตั้งแต่จุดนั้นฮะ คือรถมันติดแบบ ติดไม่ขยับอ่ะ ตอนเด็กๆเราก็แบบเอาจริงๆคือไม่ได้ค่อยได้ออกไม่ค่อยได้ขับรถเข้าเมืองหรือไม่ค่อยได้ขับรถไปเที่ยวไหนอะไรกันอยู่แล้วนะครับ ก็ติดอยู่งั้นนึกสภาพนะฮะมันก็รถไม่มีแอร์เนาะแล้วอย่างที่ผมบอกไอ้หูช้างเนี่ยลมมันจะเข้าก็ต่อเมื่อรถเราวิ่งไปนะวิ่งไปโต้กับลมลมมันก็สวนฟู่เข้ามามันก็จะเย็นใช่ไหมรถติดหูช้างไม่มีลมผ่านหูมาเลย แล้วเราก็แบบไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่ารถติดเท่าไหร่นะฮะในตอนนั้น ก็กระดึบไปกระดึบ กระดึบ ค่อยๆแบบกระจึกกระจึกอะซึ่งเป็นเรื่องปกติมากเลยทุกวันนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่คุ้นเอาเลยพอไป ถึงเนี่ยเป็นแยกเนี้ยเขาให้เลี้ยวเข้าไปแล้วเลี้ยวเข้าไปในโซนทอที่เขาจะจัดงานกันแล้ว เราก็นั่นแหละฮะค่อยๆกระดึบเลี้ยวเข้าไปจึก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 แล้วก็ไหลไหลไหลไปตามทางเรื่อยๆฮะ ไหลไปแบบไหลที่ว่านี่คือแบบกระจึกทีละ20เซน30เซนแบบค่อยๆกระจึกกระจึกไปเรื่อยๆครับแล้วก็ด้วยความที่ป้ากับแม่ผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในบริเวณนี้เท่าไหร่ก็ไม่ได้รู้เส้นทางอะไรมากก็รู้แค่ว่ามันก็กระจึกกระจึกกระจึกไปตามทาง นะแล้วพอแกไม่รู้ก็ไหลตามคันหน้าไปเรื่อยๆ ก็ไหลไหลกระจึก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  ผ่านแยกแรกที่เลี้ยวเข้าไปก็คันหน้าเขาไม่เลี้ยวนะเราก็ไม่เลี้ยวแล้วก็ไป ปุ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปปุ๊บอ่ะเจออีกทางเป็นทาง วนออก เราก็กระจึกกระจึกกระจึกตามคันหน้าคันหน้าเขาขับไปฮะตามทางแล้วเขาก็เลี้ยวออก ถนนพหลโยธิน เราก็เลี้ยวตามมาออกพหลโยธิน แล้วเขาก็ขับขึ้นสะพานใหม่ไปเราก็ขับขึ้นสะพานใหม่ไป แล้วงานวันเด็กในทอฉันล่ะ จบครับวันเด็ก ที่ผมจำได้ครั้งเดียวในชีวิต คือการได้ขับรถกระจึกกระจึกกระจึก ผ่านหน้าหอประชุมการตลาด แล้วก็เลี้ยวออก แล้วก็วนกลับบ้าน จบ ขออภัยทุกท่านที่ตั้งใจฟังนะครับ มันจบแค่นั้นจริงๆ <laughs> โอ้ย คือ อันเนี้ยจำได้แม่นเลยไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีอะไรมาลบล้างความทรงจำชุดนี้ผมเลยอ่ะคือเพราะฉะนั้นวันเด็กที่ผมมีอยู่ในหัวผมเนี่ยมันคือวันนั้นแหละ คือผมว่าแม่ผมคงไม่ได้ฟังอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดแกฟังไลฟ์นี้อยู่เนี่ยแกอาจจะเห็นในอีกมุมนึงและแกอาจจะมีอะไรมาทักท้วงแต่ในเมื่อแม่ไม่เคยทักท้วงเรื่องนี้ผมก็จะถือว่าเรื่องในความทรงจำผมเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วกันนะฮะก็เอามาเล่าสู่กันฟังก็คิดซะว่ามันเป็นเรื่องจริงไปแล้วแล้วกันนะครับ